สวัสดีค่ะ Coachชุมชนสวัสดีค่ะค่ะหนาวมากค่ะดิฉันเพชรดาค่ะวันนี้อยู่ที่โคราชเมื่อวานนี้ฝนตกนะคะอุณหภูมิที่บ้านคือ19องศานะคะแล้วก็วันนี้ตื่นขึ้นมาหนาวด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราจะทำความอุ่นให้กับร่างกายของเราได้อย่างไรพอดีว่านะคะคุณยายข้างบ้านแล้วก็ตัวดิฉันเองก็มีสมุนไพรบางตัวอยู่นะคะเราก็ขุดสมุนไพรนะคะแล้วก็คุณยายน้อยก็ยังมีสมุนไพรนำตรงนี้มารวมกันเลยค่ะนะคะด้วยเราสร้างฮีตเตอร์ของเราละฮีตเตอร์ของตัวเราเองก็เตาถ่านนั่นแหละค่ะแต่ในเมื่อเตาถ่านแล้วมีหม้อดินตรงนี้นะคะเราอยากให้เตาถ่านความร้อนตรงนี้ทั้งพลังดินน้ำไฟลมอยู่กับเรานี่แหละค่ะนำสมุนไพรตรงนี้นะคะมาห่อในผ้าขาวของเรานะคะห่อให้แน่นๆนะคะก็ห่อสมุนไพรพับสองด้านนี้นะคะซึ่งได้ประมาณนี้แล้วนะคะเราก็เอามาห่ออีก ครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้เขาอยู่ด้วยกันแน่นๆนะคะสำหรับสมุนไพรนี้นะคะท่านอาจจะใช้เชือกหรือใช้ผ้าขาวด้ายขาวมัดก็ได้แต่สำหรับตัวเองจะไม่มัดละค่ะห่อเขา 2-3 ชั้นเพราะว่าผ้านี้เราสามารถใช้ได้อีกนะคะม้วนไปเช่นนี้นะคะแล้วก็เด็ดผ้าลงไปปลายผ้าลงไปนะคะเราก็มาใส่ในหม้อนี้ละค่ะที่จะไปทำเป็นเครื่องนะคะเรียกว่าทำความร้อนนะคะเราก็ยังได้กลิ่นสมุนไพรทำให้บ้านของเราหอมสดชื่นนะคะได้เป็นอย่างดีนี่คือวิถีถิ่นไทยเลยนะคะ จากสมุนไพรที่ห่อนะคะก็ห่อใหญ่ๆนะคะ เราก็สามารถมา ทำในการห่ออีกรูปแบบหนึ่งเพื่อที่จะ ทำการต้มสมุนไพรในหม้อดินของเราหรือจะห่อในลักษณะนี้ก็ได้นะคะในการที่จะใส่ลงไปแล้วก็ทำเป็นรูปประคบนะคะนวดลงไปบนใบหน้าตามจุดต่อมน้ำเหลืองของเราในการสลาย ของเสียออกจากร่างกายของเราได้นะคะเดี๋ยวเราห่อไว้ในห่อใหญ่นี้เพื่อสะดวกนะคะในการเก็บนะคะแล้วก็ใส่ตะกร้าไว้เก็บในที่โปร่งนะคะทำให้ไม่มีเชื้อราเข้าไปถึงเวลาก็อาจจะไปตากแดดอีกด้วยนะคะเวลาอย่างเช่นวันนี้ฝนตกปรอยๆนะคะอาจจะมีความชื้นเราก็ไปตากได้นะคะเมื่อเราห่อใส่นะคะเราก็มาใส่ในหม้อนี้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ นะคะทำให้ระบบการหายใจของเรานะคะโล่งเลยค่ะนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นมรดกของบรรพชนของเรานะคะจะให้ดูนะคะในหม้อของเรานี่เลยนะคะ ในลักษณะนี้นะคะติดไฟง่ายๆเท่านั้นเองนะคะก็เรียกว่าเตรียมถ่านนะคะเข้ามาไว้กับเราได้นี่นะคะ ตะกร้านี้ที่เคยจัดดอกไม้นะคะก็มาใส่ถ่านจะได้ง่ายๆที่อยู่กับใกล้ๆตัวเรานะคะเรียกว่าถ่านในตะกร้านี้นะคะก็ได้หลายชั่วโมงแล้วค่ะนะคะก็เรียกว่าอาจจะทั้งวันก็ได้นะคะเพราะเราใส่ถ่านไม่มากนะคะใส่ไปทีเพียงละก้อนเท่านั้นเพื่อให้ไออุ่นออกมานะคะนี่ก็เป็นมรดกนะคะของบรรพชนของเราเรียกว่า สร้างความพอเพียงให้กับเรานะคะ อยู่ใกล้ๆตัวเรานำสิ่งนี้ที่มีคุณค่าอยู่แล้ว มาต่อยอดได้ให้ความสุขกับเราได้ เรียกว่าพอเพียงได้เลยนะคะ ถ้า Coachชุมชนนะคะ ดิฉันเพชรดาขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะ จะนำเรื่องราว ดีๆ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ